สวัสดีค่ะทุกท่านพบกันอีกครั้งนะคะกับช่องคนอีสานอยู่สิงห์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Mount Faber Peak นะคะ ขณะนี้รอพนักงานรับรถไปจอดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนค่ะ ค่ะทุกท่านคะตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ตรงนี้คือสถานีรถกระเช้าไฟฟ้าของสิงคโปร์นะคะ ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างยอดเขา Mount Faber Peak นะคะ กับเกาะ Sentosa ค่ะ ซึ่งยอดเขานี้จะเป็นยอดเขาที่สูงอันดับสองของสิงคโปร์นะคะ นี่คือกระเช้านะคะทุกท่านค่ะกำลังจะเคลื่อนที่ไปยังเกาะ Sentosa ค่ะและนักท่องเที่ยวที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์เองค่ะ วันหยุดนะคะก็จะพาลูกหลานมาเที่ยวนะคะ หรือมาฉลองวันสำคัญต่างๆ ซึ่งคล้ายๆกับครอบครัวของดิฉันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาฉลองวันสำคัญก็คือวันคล้ายวันเกิดโดยการฉลองดินเนอร์ที่กระเช้าค่ะ นี่คือกระเช้าที่ book ไว้นะคะ ก็จะมีการจัดอาหารสำหรับสี่ที่เป็นเซตสำหรับครอบครัวนะคะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายค่ะ บางเซตก็จะเป็น สำหรับ คนที่ต้องการความโรแมนติกนะสำหรับคู่บ่าวสาวหรือหนุ่มสาวประมาณนี้นะคะ ซึ่งอาหารเราก็จะสามารถเลือกได้ตามแพ็กเกจที่ เขาจัดไว้นะคะ ส่วนราคานี้ก็ขึ้นอยู่กับความพิเศษ เช่น เป็นต้นว่ามีเครื่องดื่มไหม มีแอลกอฮอล์ไหม ประมาณนี้นะคะ ซึ่งครอบครัวเราก็ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ที่เห็นไกลๆโน้นก็จะเป็นห้าง vivo นะคะ แล้วก็ จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของทะเล อันนี้คือข้างหลังนะคะ ข้างหลังนั้นก็คือ Mount Faber ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นสถานีซึ่งอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือสถานี HarbourFront ค่ะ เราสามารถซื้อตั๋วซื้อ ticket ตรงนี้ขึ้นมา ที่กระเช้าได้นะคะ แต่มันก็จะอยู่ตรงกลางค่ะ ที่เห็นไกลๆโน้นจะเป็นเกาะ Sentosa นะคะ ทุกท่านค่ะ เดี๋ยวกระเช้าก็จะค่อยๆเคลื่อนไปตอนนี้เราก็ กินข้าวไปด้วยนะคะ ดูวิวทิวทัศน์ไปด้วย นะ ถ่ายภาพไปด้วยนะคะ เป็นการท่องเที่ยวเป็นทริปที่คุ้มค่ามากทีเดียวค่ะ เราจ่ายไปแต่เราสามารถที่จะ enjoy นะคะ มีความสุขกับการดื่มการกินนะคะ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ ข้างล่างที่เห็นก็จะเป็นสถานที่แสดงของปลาโลมานะคะ แสดงโชว์ปลาโลมาค่ะ แล้วก็จะเป็นสวนน้ำเป็น อะไรหลายๆอย่างค่ะ ตรงนี้ที่เห็นจะเป็น Hard Rock Hotel ค่ะทุกท่านค่ะ ซึ่งเกาะ Sentosa นี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย มีโรงแรมหรูนะคะ มีร้านอาหาร มีคาสิโน มีสวนน้ำ สวนสนุก ตลอดจนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อันนี้คือสถานีเกาะ Sentosa ค่ะทุกท่านค่ะ ตรงนี้คือสถานีสุดท้ายแล้วก็กระเช้าก็จะวนกลับไปที่ HarbourFront และก็สถานี Mount Faber Peak ต่อไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็วนออกมาจาก Sentosa แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านชมวิวทิวทัศน์สวยๆค่ะ ดิฉันขอจิบน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะ ตอนนี้วนรอบสองนะคะ ก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินสวยงามทีเดียวค่ะ เป็นวิวทิวทัศน์ที่คุ้มค่ามากนะคะ ในการท่องเที่ยวในครั้งนี้นะคะ ยังไงเสียก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ถ้าหากมีโอกาสมาเที่ยวสิงคโปร์ เรียนเชิญที่ Cable Car นะคะ รับรองได้ว่าทุกท่านจะไม่ผิดหวังนะคะ กับการชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ Bird's Eye View นะคะ ที่จะทำให้คุณได้เห็นทั้งภูเขา Mount Faber Universal Studio Singapore อาณาจักร Sentosa และก็อื่นๆอีกมากมายค่ะถึงแล้วค่ะ สถานีต้นทางนะคะ Mount Faber Peak นะคะ และเป็นจุดสิ้นสุดของทริปนี้นะคะ มีความสุขมากๆ อาหารอร่อยนะคะ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ ก่อนกลับอย่าลืมมาเคาะระฆังแห่งความโชคดีนะคะทุกท่านค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ